สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเชฟหนุ่มนำโชคทุกคนนะครับ พบ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน อ่า เดือน เก้า ปี หกห้า เหมือนเดิมครับ วันนี้ไปแบบเร็วๆครับ เชฟหนุ่มมีธุระแล้วก็เป็นวันหยุดด้วย วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เนาะ ก็ก่อนไปชมของวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ฝากนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดได้ ตัวเลขมาแล้วยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะครับ ผมก็ไปที่อ่า ซับร่ำรวยที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ บริการง่ายรวดเร็วทันใจครับผม ลองเข้าไปกดที่ลิงก์แล้วสอบถามได้นะครับผม ครับผมวันนี้มาสรุปตัวเลขของวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนนะครับ ยี่สิบสาม เชฟหนุ่มให้ไปที่เด่นที่ หนึ่ง สอง สี่ หก เฉพาะกิจออก หนึ่ง หก สอง กับ ห้า แปด ห้า แปด นี่ไม่เข้านะ มี สี่ แปด ส่วน หนึ่ง หก สอง นี่เข้านะครับผม เข้าตัวนี้ครับ โต๊ด สามตัวนะครับผม หนึ่ง หก สอง แล้วก็ หก สอง สอง หก ก็มานะครับผม ส่วนรอบอ่า พิเศษออก ห้า หก สอง กับ เก้า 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 ไม่เข้า ก็มาเข้า หก สอง สอง หก อีกนะครับผม สองรอบ ส่วนรอบอ่า ปกติออก สี่ สาม หก กับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ไม่มีนะครับ มาแต่สองตัวเดียว ส่วน สี่ สาม หก หก เชฟหนุ่มก็จับคู่ให้ไม่เข้าครับ หก หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ มันออก หก สาม สาม หก ไม่เข้านะครับ ตัวเด่นมา อ่า สี่มา หก มา จับคู่ไม่เข้าเนาะ นี่ครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี ออก สี่ สอง หนึ่ง กับ สี่ สาม ดูสิ มันมาหมดเลยนะ ตัวตัวนี้ มาด้วยกันหมดเลย ถ้าใครจับคู่นี้ ตัวเด่นนี้ของเชฟหนุ่มมาหมดเลยนะ สอง สี่ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง มาหมดเลย สี่มาตัวนี้ แต่จับคู่ไม่เข้า ก็เข้าสรุปคือเข้าสองชุดนี้นะครับ หนึ่ง หก สอง สาม ตัวโต๊ด แล้วก็ หก สอง สอง หก นะครับผม เข้าอยู่แค่นี้ ก็ยังดีครับ มีคนแตกกระจายด้วยครับผม เขาเอาตัวเลขไปไปวินเอาเนาะ มาครับ มาตามต่อของวันนี้ ไปแบบเร็วๆครับวันนี้ เชฟหนุ่มก็จะมีธุระด้วย แล้วก็เป็นวันหยุดด้วย วันนี้เด่นที่ นะครับผม เด่นที่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด แล้วก็เก้านะครับผม วิ่งลูดตัวเดียววันนี้วิ่งลูดเลยครับ เมื่อวานนี้ใครวิ่งลูด ที่สองเมื่อวานนี้สุดยอดมาก วิ่งลูดที่ วิ่งลูดเนาะ วิ่งลูดที่ วันนี้วิ่งลูดที่สี่นะครับ จับคู่ให้ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็ ศูนย์ ห้า วันนี้เชฟหนุ่มขออนุญาตไปเร็วหน่อยครับ สี่ วันนี้ตัวสี่นี้ อ่า ตามสูตรหรือศูนย์สูตรดี อ่า ตามสูตรแล้ว สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ สี่ เก้า นะครับ ส่วนเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ด สองนะครับผม เจ็ดสอง เก้าก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามแล้วก็เก้าสี่นะครับวันนี้ขออนุญาตไปเร็วนะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สี่สี่เจ็ดเจ็ดแล้วก็เก้าเก้า ชุดสามตัว สามตัวก็จะเป็นที่ เจ็ดสี่ศูนย์ เก้า สี่หนึ่ง แล้วก็ เก้าเจ็ดเก้า สี่ เก้าห้า อีกชุดหนึ่งก็เป็น ศูนย์ห้าแปดเนาะ ประมาณนี้ครับลองดูครับชอบตัวไหนก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เน้นให้วันนี้ตัวเน้นไปแบบเร็วๆที่สี่นะครับ ศูนย์สี่ สี่แปด เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าสี่นะครับชุดสามตัวเก้าสี่หนึ่งครับผม โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ